มาครับ มาเก็บตกคำถามหลังจากที่พี่เซียนเอกนะครับทำคลิปที่แล้วแจกสูตรทำน้ำเขียวสาหร่ายคลอเรลล่านะครับเอาไปเลี้ยงไรแดงนะแล้วเอาไรแดงไปอนุบาลลูกปลาต่อเป็นคลิปที่แล้วเป็นสูตรที่ทำง่ายนะใช้ปุ๋ยแค่2-3อย่างก็คือย้อนไปดูแล้วกันนะใช้ของอยู่3อย่างนะครับนะใช้ของอยู่3อย่างทำง่ายประหยัดนะครับแล้วมันมีคำถามเก็บตกมานะครับว่าเนี่ยพี่เซียนเอกครับถ้าผมไม่มีหัวเชื้อสาหร่าย คลอเรลล่าหัวเชื้อน้ำเขียวนี่เองถ้าผมไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียวตัวนี้ผมจะต้องทำยังไงครับแล้วพี่เซียนเอกก็แอบไปเห็นว่ามีพี่คนนึงมาตอบว่าเอาน้ำใส่ปุ๋ย หมักไว้7วันเดี๋ยวมันก็เขียวนะครับอันนี้พี่เซียนเอกไม่เคยลองนะแต่ต้องบอกก่อนนะครับคำตอบเนี้ยของพี่เซียนเอกที่ทำคลิปไปเนี่ยตัวนี้คือสาหร่ายคลอเรลล่าฟังดีๆฟังชัดๆนะไม่ได้บอกว่าพี่คนนั้นผิดแต่บอกว่าของพี่เซียนเอกเนี่ยนะคลิปนั้นทำหัวเชื้อ สาหร่ายคลอเรลล่าน้ำเขียวตัวนี้คือสาหร่ายคลอเรลล่านะครับเป็นสาหร่ายที่ได้มาจาก กรมประมงนะครับเป็นสูตรของกรมประมงเอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับนะก็หาซื้อได้ทั่วไปตามแอปทั่วไปนะครับเขามีขายอย่างพี่เสน่ห์ก็ขายได้แต่พี่เสน่ห์ไม่สู้ค่าส่งก็เลยไม่ได้ขายนะครับ การเอาน้ำนะใส่ปุ๋ยแล้วหมักไว้ให้มันเขียวตากแดดไว้ให้มันเขียวโดยประมาณ7วันเนี่ย ต้องบอกว่าเขียวเหมือนกันนะครับได้เหมือนกันเขียวเหมือนกันแต่เอาไปเลี้ยงไรแดงบูมหรือเปล่าไม่รู้อันนี้จากประสบการณ์ไม่เคยใช้ส่วนตัวเนี่ยพี่เสน่ห์ใช้แต่หัวเชื้อสาหร่ายคลอเรลล่านะครับก็คือซื้อมารอบเดียวรอบเดียวแล้วเราขยายต่อใช้ยาวๆในฟาร์มได้เลยนะครับ การเอาต้องบอกอย่างนี้ครับไอ้น้ำเขียวเนี่ยมันคือพืชตัวหนึ่งที่อยู่ในน้ำเห็นสีเขียวเนี่ยชื่อของมันเลยที่เอาไปเลี้ยงไรแดงเนี่ยคือสาหร่ายคลอเรลล่านะครับแต่การเอาน้ำใส่ปุ๋ยไปหมักไว้เนี่ยมันได้น้ำเขียวเหมือนกันเป็นพืชตัวหนึ่งเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์กับสาหร่ายคลอเรลล่านะเหมือนเราปลูกต้นมะม่วง กับต้นกระท้อนเป็นต้นไม้เหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์ยกตัวอย่างพอเห็นไหมครับเราปลูก ต้นมะขวิดนะกับต้นมะม่วงเป็นต้นไม้เหมือนกันนะแต่คนละสายพันธุ์นะการกินมันการเราจะเอาผลไปกินเนี่ยมันกินได้เหมือนกันไหมไม่แน่ใจนะเนี่ยอย่างตัวที่พี่เสน่ห์ใช้อยู่เนี่ย มันเป็นสูตรของกรมประมงก็คือเป็นสาหร่ายโคเลล่านะครับชื่อของมันที่เอามาเลี้ยงไรแดงเนี่ยเป็นหัวเชื้อสาหร่ายโคเลล่าแต่การเอาน้ำมาหมัก กับปุ๋ยแล้วตากแดดเอาไว้นะครับให้มันเกิดพืชเกิดตะไคร่สีเขียวๆเป็นพืชสีเขียวๆเป็นพืชเหมือนกันต้องบอกว่าเป็นพืชเหมือนกันแต่เป็นคนละสายพันธุ์กันเพราะฉะนั้น พี่เซนเอกไม่เคยใช้ตรงนั้นนะไม่เคยเอาน้ำมาหมักกับปุ๋ยนะพี่เซนเอกจะทำน้ำเขียวพี่เซนเอกจะต้อง ไปหาซื้อสาหร่ายโคเลล่ามาเป็นหัวเชื้อเสมอนะครับนะอันนี้ต้องบอกกันแต่ไอเอาน้ำไปหมักเนี่ยไม่เคยใช้นะใครเคยใช้บ้างการเอาน้ำเปล่าไปหมักกับปุ๋ยนะครับแล้ว ทิ้งตากแดดไว้ 7 วันนะมันจะเกิดน้ำเขียวเหมือนกันเช่นกันแต่แค่คนละสายพันธุ์ใครเคยใช้สูตรนั้นเอาไปเลี้ยงไรแดงบูมไม่บูมอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนะเพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่เซียนเอกเพราะพี่เซียนเอกไม่เคยลองนะครับนะแล้วก็เป็นวิทยาทานกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะครับส่วนคำถามต่อมาพี่เซียนเอกไม่ใส่อามี่หรอครับพี่เซียนเอกไม่ใส่ปูนขาวพี่เซียนเอกไม่ใส่ลำไม่ใส่อาหารไก่หรอครับเอาอย่างนี้นะคลิปที่แล้วนะที่พี่เซียนเอกทำลองย้อนกลับไปดูดูให้จบก่อนนะครับนะดูให้จบพี่เซียนเอกพูดอย่างไรนะครับถ้ามันไม่ใส่ก็แสดงว่าไม่ใส่นะครับแต่พี่เซียนเอกย้ำชัดนะเพราะฉะนั้นถามย้ำมาว่าพี่เซียนเอกครับไม่ใส่อันนี้หรอครับไม่ใส่อันนี้หรอครับ ลองย้อนไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะเสื้อพี่เซียนเอกนะครับนะเพราะพี่เซียนเอกพูดไว้ชัดเจนนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ต้องตัก อะไรนะ อาหารปลาดุกออกไหมครับหลังจากที่ใส่แล้วพี่เซียนเอกไม่ตักครับเพราะอาหารปลาดุกใส่น้อยใส่ช้อนเดียวนะครับอาหารปลาดุกมันไม่ได้ทำให้น้ำเน่าเสียนะไอ้ที่เราใส่อาหารเยอะๆเนี่ยที่เราต้องตักกากออกนะครับเพราะว่ากันน้ำมันจะเน่านะอย่างที่ถ้าสูตรทั่วไปเขาใส่หลายอย่างใส่ลำใส่อาหารไก่ใส่ปูนขาวใส่อามิใส่กากถั่วเหลืองนะต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับอาหารปลาดุกต่างๆนะแต่ของพี่เซียนเอกตัดไงเหลือแค่อาหารปลาดุกตัวเดียวมันไม่แค่ตัวเดียวช้อนเดียวมันไม่ทำให้น้ำเน่านะครับปล่อยไปเลยนะครับให้เป็นอินทรีย์วัตถุย่อยสลายไปนะครับก็จะเป็นอาหารไรแดงไปในที่สุดนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอาหารปลาดุกของพี่เซียนเอกไม่ต้องตักกากออกนะน้ำเขียวสูตรพี่เซียนเอกมีอาหารปลาดุกตัวเดียวไม่ต้องตักกากออกปล่อยให้เขาละลายไปเลยนะครับละลายเดี๋ยวเขาก็จะกลมกลืนไปกับน้ำเนี่ยแหละครับนะเป็นอาหารไรแดงต่อไปได้เลยครับก็มาเก็บตกคำถามนะครับประมาณนี้นะที่เห็นนะครับที่อาจจะไม่ได้พูดไปนะประมาณนี้ส่วนคนเช้าคนเย็นไหมคนก็ได้ไม่คนก็ได้พี่เซียนเอกไม่ได้คนเลยนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้คนแต่ถ้าคนก็ดีนะครับการคนก็คือหัวเชื้อสาหร่ายคลอเรลล่าเนี่ยนะครับมันจะลงไปอยู่ข้างล่างบ่อถ้าแล้วปุ๋ยมันก็จะจมลงอยู่ข้างล่างบ่อถ้าเราคนเช้าคนเย็นมันจะทำให้เขียวไวนะครับเขียวไวแล้วก็กลิ่นแอมโมเนียก็จะระเหยได้ไวนะครับแต่พี่เซียนเอกไม่คนเลยนะครับไม่คนไม่อะไรเลยทำเสร็จแล้วทิ้งอย่างเดียวเลยนะรอครบ7วันไปดมดูนะครับแค่นั้นเองนะคนดีนะครับถ้าคนก็ดีเช้าเย็นได้ก็ดีนะมันสร้างออกซิเจนในน้ำด้วยทำให้สาหร่ายได้รับปุ๋ยปุ๋ยก็กระจายทั่วเขียวดีเขียวไวคนนะแต่ถ้าเขียวแต่ถ้าไม่คนขี้เกียจแบบพี่เซียนเอกเนี่ยก็ช้าหน่อยอาจจะ7วันนะกว่าจะหมดกลิ่นแอมโมเนียกว่ามันจะเขียวนะครับแต่เขียวเหมือนกันนะพี่เซียนเอกทำปลาเยอะไม่ค่อยมีเวลาคนนะครับก็ดูดิทำ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับทำวันหนึ่งอ่ะพี่เซียนเอกใช้5ลังโฟมนะเลี้ยงปลาเนี่ย5ลังโฟมต่อ1วันแล้วพี่เซียนเอกทำ5ลังโฟมเนี่ยไป8วันนะเพื่อมีเลี้ยงครบทั้งอาทิตย์นะอีกวันหนึ่งนี่เอาไว้เผื่อระบบน้ำเขียวมันล่มก็จะมีสำรองนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิป แจกสูตรนะครับแจกสูตรทำง่ายนะครับใช้แค่ 2-3 อย่างปุ๋ยชมพูปุ๋ยขาว อาหารดุกนะแล้วก็น้ำเขียวคอเลล่าจบแล้วนะประหยัดใช้งานง่ายใช้งานดีไรแดงบูมเหมือนกันนะอ้อและมีคำถามหนึ่ง พี่เสน่ห์ครับไรแดงบูมดีไหมครับ น้องชายไม่ได้ดู <laughs> น้องชายไม่ได้ดูคลิปพี่เหรอครับ ถามเนาะ ไรแดงบูมดีไหมครับ นะ พี่เซียนเอกก็ถ่ายให้ดูแล้วว่ามันบูมแบบไหน มันเป็นอย่างไร พี่เซียนเอกนะทำสตอรี่มาอยู่แล้วว่าเพาะไรแดงมาเนี่ย จากแคปซูลอันเดียวนะ หลังจากที่ระบบพี่เซียนเอกล่มไปช่วงหน้าฝน พี่เซียนเอกก็เพาะไรแดงนะ จากแคปซูลอันเดียวนะ อันเดียวแล้วก็ถ่ายให้ดูว่าไรแดงเนี่ยพี่เซียนเอกใช้น้ำเขียวตัวนี้เลี้ยงไรแดงก็บูมประมาณนี้ ก็ถ่ายให้ดูตอนช่วงเปิดคลิปนะครับ ยังย้อนถามพี่อีกว่าพี่เซียนเอกอีกว่า ไรแดงใช้เลี้ยงไรแดงบูมดีไหมครับ หัวจะปวด <laughs> ไม่เป็นไรคุยตลกตลกถามได้ถามได้สอบถามมันเข้ามานะครับ ก็พี่เซียนเอกก็คิดซะว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับ แต่ก็ถ้าไม่มั่นใจอย่างไรย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจจริงๆนะ ไม่เข้าใจจริงๆ ทักมาสอบถามนะคอมเมนต์มาสอบถามเดี๋ยวก็มาทำคลิปตอบให้อย่างเงี้ยเพื่อที่จะตอบให้เพื่อนๆน้องๆนะครับ ได้ความรู้กันไปด้วยนะ แบ่งปันประสบการณ์ให้พี่เซียนเอกใช้เลี้ยงปลากัดในฟาร์มนั่นเองครับผม และถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เซียนเอกได้ทำคลิปนะที่มีสาระความรู้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ